แล้วก็ได้เต็มที่ จะทำให้ร่างกายเรา มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพนะคะ การนอนหลับนะคะ ในขณะที่นอนหลับก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาอะไรที่มันอยู่ข้างๆเยอะเกินไป ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ อันนี้คือวิธีการที่ทำให้ ชีวิตมีคุณภาพนะคะ ดี แล้วก็จะล้างเซลล์ไม่ดีออกไปนะคะ ในขณะที่เราอดอาหารนะคะ ร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดเพื่อการเอาชีวิตรอด ก็คือเราจะริดตัดกิ่งมันใช่ไหมตัดกิ่งแล้วก็ริดใบออกให้หมดแล้วก็ไม่ให้น้ำ นี่วิธีการแกล้งแกล้งต้นไม้ให้ออกดอกออกผลนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะ จะทำให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง แล้วก็ อยู่นานๆไม่ตายง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งห้าวิธีการนี่ เป็นยืนยาว เรามาแลกเปลี่ยนรายละเอียดในแต่ละวิธีการนะคะ วิธี สี่ กีฬาหรือการออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ และ ห้า การพักผ่อนที่ดี จะทำให้ชีวิตดี แล้วก็จะล้างเซลล์ไม่ดีออกไปนะคะ ในขณะที่เราอดอาหารนะคะ ร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดเพื่อการเอาชีวิตรอด ที่มีความสุข หนึ่ง กินน้อยตายยาก กินมากตายไว สอง หวานเป็นลมหน้าคือไอนะคะ คือการอดอาหาร ทับข้างหลังอะตัวเลขข้างหลังคือการกินการทำให้ร่างกายเราได้ล้างสิ่งไม่ดีออก ร่างกายจะสร้างเซลล์อันแรกนะคะ ก็คือ กินน้อยตายยาก กินมากตายไว ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ ถ้ากินมากเกินไปก็จะไม่ดีต่อสุขภาพแน่นะคะ ยืนยาว เรามาแลกเปลี่ยนรายละเอียดในแต่ละวิธีการนะคะ วิธีดี แล้วก็จะล้างเซลล์ไม่ดีออกไปนะคะ ในขณะที่เราอดอาหารนะคะ ร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดเพื่อการเอาชีวิตรอด จักรยาน การว่ายน้ำ การแกว่งแขนอะไรก็ตามที่ท่านชอบอ่ะ ถ้าทำต่อเนื่องเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วทำต่อเนื่องเอ่อเป็นละเอียดได้ว่า สิบหก ชั่วโมง เราจะนับยังไง เราจะเริ่มตอนไหน แล้วเราจะกิน แปด ชั่วโมงที่กินจะกินอะไรได้บ้างนะคะ การอดอาหารจะเป็นสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายท่านไหว ถ้าทำได้อย่างนี้นะคะ จะทำให้ระบบเผาผลาญและระบบไหลเวียนของโลหิต สี่ กีฬาหรือการออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ และ ห้า การพักผ่อนที่ดี จะทำให้ชีวิต กินผักเป็นยา กินกล้วยน้ำว้าบำรุงกำลังนะคะ ใครเริ่มได้เร็วก็จะได้เปรียบนะคะ ทิ้งท้ายไว้สองข้อนะคะ ข้อแรก หมอไม่ใช่เทวดา ยาแล้วก็ ผักที่มีรสขมเนี่ย เป็นยาวิเศษทีเดียว เช่นอะไรมั้งคะ ก็มีสะเดา มะระ เพกา ผู้สูงวัยนะคะ ถ้าออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะเป็นการป้องกันอันตราย ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ถ้าท่านล้มขึ้นมาร่าง แรกๆอาจจะยากหน่อย แต่ทำได้สักระยะหนึ่ง ก็จะชินไปเอง อย่างน้อยควรจะทำ ไอ เอฟ เดือนละหนึ่งครั้ง บางคนเขาอดอาหาร ยี่สิบสี่ คือเราอ่ะให้เราอดอาหารนะคะ อดอาหาร สูตรของการอดอาหารสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือ สิบหกทับสิบ สิบหก ตัวใบย่านาง ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย เขาเป็นนักฆ่าเชื้อโรคชั้นดีเลยนะคะ ถ้ากิน ผักที่มีรสขมเนี่ย ก็จะช่วยให้ แล้วก็ ผักที่มีรสขมเนี่ย เป็นยาวิเศษทีเดียว เช่นอะไรมั้งคะ ก็มีสะเดา มะระ เพกา อาหารที่อยู่ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นผัก เป็นผลไม้ ก็มีน้ำตาลเพียงพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำตาลเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นวัยใดก็ตาม ควรจะเริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้ารอจนสูงวัยหรืออายุหกสิบแล้วค่อยทำอาจจะช้าเกินไป ก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาอะไรที่มันอยู่ข้างๆเยอะเกินไป ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ อันนี้คือวิธีการที่ทำให้ ชีวิตมีคุณภาพนะคะ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ลดน้ำหนักได้มีคุณภาพค่าตัวฉกาจเลย แล้วก็พวกขนมหวานต่างๆ ที่เต็มไปด้วยน้ำตาลหรือผงชูรสเลิกเลยนะคะ เลิกเด็ดขาด กินปลาเป็นหลักกินอาหารหมายความว่าให้อด สิบหก ชั่วโมงแล้วก็กิน แปด ชั่วโมง แต่ไม่ได้หมายความว่า แปด ชั่วโมงที่ว่านี่กินตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้น สำหรับความค่าตัวฉกาจเลย แล้วก็พวกขนมหวานต่างๆ ที่เต็มไปด้วยน้ำตาลหรือผงชูรสเลิกเลยนะคะ เลิกเด็ดขาด กินปลาเป็นหลัก ที่มีความสุข หนึ่ง กินน้อยตายยาก กินมากตายไว สอง หวานเป็นลมค่าตัวฉกาจเลย แล้วก็พวกขนมหวานต่างๆ ที่เต็มไปด้วยน้ำตาลหรือผงชูรสเลิกเลยนะคะ เลิกเด็ดขาด กินปลาเป็นหลัก ไม่ใช่สิ่งที่วิเศษ สอง ยาที่ดีที่สุดคืออาหาร โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยืนยาว เรามาแลกเปลี่ยนรายละเอียดในแต่ละวิธีการนะคะ วิธีเย็นก็ได้ วันละสองมื้อ อย่างนี้ก็จะทำให้ร่างกาย สุขภาพดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น และที่สำคัญคุณหมอก็บอกว่าวิธีแล้วก็ได้เต็มที่ จะทำให้ร่างกายเรา มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพนะคะ การนอนหลับ นะคะ ในขณะที่นอนหลับก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาอะไรที่มันอยู่ข้างๆเยอะเกินไป ก็จะเอามาใช้ประโยชน์ อันนี้คือวิธีการที่ทำให้ ชีวิตมีคุณภาพนะคะ พิษ ออกจากร่างกายได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ดื่มน้ำแล้วก็ดื่มกาแฟดำจิบไปเรื่อยๆนะทีนี้การทำแรกๆอาจจะยากหน่อยแต่ทำได้สักระยะหนึ่ง ก็จะชินไปเองอย่างน้อยควรจะทำ ไอ เอฟ เดือนละหนึ่งครั้งบางคนเขาอดอาหาร ยี่สิบสี่ ที่สุดคือน้ำเปล่านี่แหละดื่มน้ำเปล่าค่อยจิบไปกาแฟดำก็ได้ไม่ได้ให้อดเลยนะก็ดื่มน้ำแล้วก็กาแฟดำได้จิบไปเรื่อยๆจนครบเวลาจากร่างกายได้วิธีหนึ่งค่ะ กีฬาเป็นยาวิเศษหรือการออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยที่สุดคือน้ำเปล่านี่แหละดื่มน้ำเปล่าค่อยจิบไปกาแฟดำก็ได้ไม่ได้ให้อดเลยนะก็ดื่มน้ำแล้วก็กาแฟดำได้จิบไปเรื่อยๆจนครบเวลาจักรยานการว่ายน้ำการแกว่งแขนอะไรก็ตามที่ท่านชอบอ่ะถ้าทำต่อเนื่องเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วทำต่อเนื่องเอ่อเวลา แรกๆอาจจะยากหน่อยแต่ทำได้สักระยะหนึ่ง ก็จะชินไปเองอย่างน้อยควรจะทำ ไอ เอฟ เดือนละหนึ่งครั้งบางคนเขาอดอาหาร ยี่สิบสี่ เช้ากับมื้อเที่ยง มื้อเย็นไม่ต้องคำว่าไม่ต้องก็คือสามารถดื่มน้ำหรือดื่มกาแฟได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นมื้อ กลางวันกับมื้อสวัสดีค่ะ บายดีแล้วก็จะล้างเซลล์ไม่ดีออกไปนะคะ ในขณะที่เราอดอาหารนะคะร่างกายก็จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดเพื่อการเอาชีวิตรอดกายเรามีความยืดหยุ่นนะคะมันอาจจะทำให้บาดเจ็บน้อยลงหรือ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้วิธีการสุดท้ายก็คือการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ ผักที่มีรสขมเนี่ย เป็นยาวิเศษทีเดียวเช่นอะไรมั้งคะก็มีสะเดามะระ เพกาเช้ากับมื้อเที่ยงมื้อเย็นไม่ต้องคำว่าไม่ต้องก็คือสามารถดื่มน้ำหรือดื่มกาแฟได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นมื้อ กลางวันกับมื้อจักรยานการว่ายน้ำการแกว่งแขนอะไรก็ตามที่ท่านชอบอ่ะถ้าทำต่อเนื่องเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วทำต่อเนื่องเอ่อเวลาไม่ให้กินอาหารน่ะร่างกายก็จะแบบต้องสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด สี่ กีฬาหรือการออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ และ ห้า การพักผ่อนที่ดี จะทำให้ชีวิตมื้อเย็นก็ได้วันละสองมื้ออย่างนี้ก็จะทำให้ร่างกาย สุขภาพดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นและที่สำคัญคุณหมอก็บอกว่าวิธีใบย่านาง ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าเชื้อโรคชั้นดีเลยนะคะ ถ้ากินผักที่มีรสขมเนี่ยก็จะช่วยให้ ห้าวิธีการถ้าทำได้ดี จะทำให้บั้นปลายชีวิต มีคุณภาพ เป็นผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณสวัสดีค่ะ บายสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ขึ้นอยู่กับร่างกายท่านไหว ถ้าทำได้อย่างนี้นะคะจะทำให้ระบบเผาผลาญและระบบไหลเวียนของโลหิตใครเริ่มได้เร็วก็จะได้เปรียบนะคะทิ้งท้ายไว้สองข้อนะคะข้อแรก หมอไม่ใช่เทวดา ยา สี่ กีฬาหรือการออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ และ ห้า การพักผ่อนที่ดีจะทำให้ชีวิต กินผักเป็นยา กินกล้วยน้ำว้าบำรุงกำลังนะคะ ที่สุดคือน้ำเปล่านี่แหละ ดื่มน้ำเปล่าค่อยจิบไป กาแฟดำก็ได้ ไม่ได้ให้อดเลยนะ ก็ดื่มน้ำแล้วก็กาแฟดำได้จิบไปเรื่อยๆจนครบเวลาที่โรคสมองตัดทิ้งไปนะคะ แล้วนอนให้หลับ การนอนหลับที่ดี การที่ทำ ไอ เอฟ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้กินอะไรเลยนะคะ ในระหว่างที่อดสิ่งที่ท่านสามารถจะกินได้ก็คือสิ่งอาหารที่ดีหน้าคือไอนะคะ คือการอดอาหาร ทับข้างหลังอะตัวเลขข้างหลังคือการการที่ทำ ไอ เอฟ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้กินอะไรเลยนะคะ ในระหว่างที่อดสิ่งที่ท่านสามารถจะกินได้ก็คือสิ่งอาหารที่ดีชั่วโมงเลยนะคะทำอย่างนี้ก็จะเป็นการทำให้ร่างกายได้ล้างสารอาหารที่อยู่ในธรรมชาติ